ข้อหกร้อยสิบเจ็ด มะอักษรในคำว่าปมราชิตาเป็นเพียงการกระทำบทสนธิ ความว่าไปคือถึงความไม่พ่ายแพ้คือไม่ปราชัย อธิบายว่าย่อมไม่ถึงปราชัย ไม่ถึงปราชัยในอะไร ในข้าศึกทั้งปวง แท้จริงบทว่าสัพพทะนี้บอกอาธาระ ก็อาจารย์เหล่าใดกล่าวว่าบทว่าสัพพทะนี้เป็นนิทารณะ เพราะท่านกล่าวไว้ว่าเป็นผู้แม้อันบรรดาข้าศึกสี่เหล่าเหล่าหนึ่งให้พ่ายแพ้ไม่ได้แล้ว มีคำที่ท่านกล่าววงเล็บอธิบายไว้ว่าตนเองแลทำมารสี่เหล่านั้นให้พ่ายแพ้แล้ว อาจารย์เหล่านั้นพึงถูกต่อว่าอย่างนี้ แม้คำนี้ว่ากระทำมงคลทั้งหลายเช่นนี้นั้นแลเป็นผู้อันมารสี่เหล่าให้พ่ายแพ้ไม่ได้แล้วดังนี้ อันท่านกล่าวไว้แล้วในอรรถกถา ตามมติของท่านด้วยอำนาจแห่งบทว่าสัพพทะนั้น บัณฑิตพึงถือเอาความว่าบทว่าสัพพทะเท่ากับสัพเพหิวงเล็บแปลว่าอันข้าศึกทั้งปวง ควรกล่าวได้ว่าเป็นกัตตาหรือเป็นอปาทานะ แต่ข้อนี้ท่านไม่พึงเห็นอย่างนั้นแท้จริงบทว่าสัพพทานี้ทุกๆบทท่านกล่าวด้วยอำนาจแห่งความที่ประสงค์ เพราะฉะนั้นพึงถึงความตกลงในบทว่าสัพพทานี้ว่าบทว่าสัพพทาเป็นอาธาระอย่างเดียว ในอรรถกถาชื่อว่ากังขาวิตรณีท่านกล่าวว่าสองบทว่าปาราชิโกโหติความว่าย่อมเป็นผู้พ่ายแพ้แล้วเทียวคือถึงความปราชัยฎีกากังขาวิตรณีนั้นว่าปราชิตาศัพท์ท่านไขว่าปาราชิโกโหติดังนี้เพราะพืชอุปสรรคและเพราะเอาตะอักษรเป็นกะอักษร เพราะฉะนั้นในบทว่าอปราชิตาแม้นี้ ความที่ท่านกล่าวว่าบทว่าอปราชิตาแปลว่าถึงความไม่พ่ายแพ้ดังนี้ก็ถูกเหมือนกัน